สวัสดีครับ กลับมาคุยเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะลองไปที่จังหวัดตราดกันครับ
ค่ะ จังหวัดตราด
ลองนึกภาพตามนะครับ ไปยืนอยู่หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รห้าที่นั่น และเห็นธงช้างเผือกพื้นแดงอยู่ด้านหลัง
อืม ภาพนั้นชัดเจนมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ภาพนี้มันมีความหมายเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ตราด แล้วก็ความผูกพันที่ชาวเมืองมีต่อพระองค์ท่านอย่างลึกซึ้งเลย
ใช่ค่ะ คือภาพธงนั้นมันพาเราย้อนไปถึงช่วงที่เอ่อตราดเคยอยู่ใต้การปกครองของฝรั่งเศส
อ๋อครับ ช่วงนั้นนานไหมครับ
ก็ประมาณ สอง ปี หก เดือน เจ็ด วันค่ะ คือเริ่มตั้งแต่ สามสิบ ธันวา สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด วันนั้นมีการเชิญธงไทยลง แล้วก็เอาธงฝรั่งเศสขึ้นแทน
โห คงเป็นวันที่สะเทือนใจชาวตราดมาก ๆ นะครับ ตอนนั้น
น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ จนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนา สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า วันนั้นแหละค่ะที่ทุกคนรอคอยวันที่ได้เชิญธงชาติไทยกลับขึ้นไปอีกครั้ง
พอมีเรื่องราวแบบนี้ยิ่งทำให้สงสัยนะครับว่าทำไมชาวตราดถึงรักเคารพพระองค์ท่านมากขนาดนั้น อะไรคือเอ่อหัวใจสำคัญของความผูกพันนี้ครับฝรั่งเศสตอนนั้นคงไม่ง่ายเลยนะครับ
ไม่ง่ายเลยค่ะ โดยเฉพาะการเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สองเนี่ย ก็มีเรื่องการแลกเปลี่ยนดินแดนเพื่อให้ได้ตราดคืนมาเป็นเป้าหมายสำคัญเลย แต่นอกเหนือจากเรื่องการทูตแล้วนะคะ สิ่งที่ทำให้ความผูกพันมันแน่นแฟ้นจริง ๆ คือความใส่พระทัยส่วนพระองค์ที่ทรงมีต่อชาวตราดค่ะ
ความใส่พระทัยส่วนพระองค์นี้มันแสดงออกยังไงบ้างครับ ที่แบบชาวบ้านรู้สึกได้จริง
ชัดเจนมากค่ะ อย่างเรื่องการเสด็จประพาสหัวเมืองทั้งหมด ยี่สิบสี่ ครั้งเนี่ย พระองค์เสด็จมาที่ตราดถึง สิบสอง ครั้งเลยนะคะ
ๆ สิบสอง ครั้งจาก ยี่สิบสี่ นี่คือครึ่งหนึ่งเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เสด็จขึ้นฝั่งจริง ๆ สี่ ครั้ง การเสด็จมาบ่อยขนาดนี้ในยุคนั้นเนี่ย ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ มันแสดงถึงความห่วงใยเป็นพิเศษจริง ๆ ค่ะ
โห สิบสอง ครั้งนี่ไม่น้อยเลยจริง ๆ ครับ มันสะท้อนความสำคัญที่ตราดมีต่อพระองค์ท่าน แล้วเหมือนจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับโทรเลขที่ชาวตราดส่งไปถวายตอนทราบข่าวดีด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีบันทึกไว้ว่าพอพระองค์ท่านได้รับโทรเลขเนี่ย ก็ทรงดีพระทัยมาก แล้วก็มีรับสั่งถึงความรู้สึกผูกพันกับชาวตราด เหมือนเอ่อเหมือนพ่อที่คิดถึงลูกที่พลัดพรากไปประมาณนั้นเลยค่ะ
อืม ซึ้งเลยครับ
แล้วที่ตอกย้ำความรู้สึกนี้ให้ชัดขึ้นไปอีกนะคะ คือพอเสด็จกลับจากยุโรปครั้งที่สองเนี่ย พระองค์ท่านเลือกมาตราดก่อนเลยค่ะ
มาตราดก่อนเข้ากรุงเทพเหรอครับ
ใช่ค่ะ ก่อนเสด็จเข้าพระนครเสียอีก อันนี้คือสร้างความปลื้มปีติให้ชาวตราดมากๆเลย มันเหมือนกับว่าเออชาวตราดอยู่ในใจท่านเป็นอันดับแรกจริง
โอ้โห การให้ความสำคัญขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยครับที่จะผูกพันกันขนาดนั้น แล้วเรื่องการพระราชทานพระแสงราชสัตราล่ะครับ อันนั้นมีความหมายยังไงบ้าง
พระแสงราชสัตราองค์ที่ สิบเอ็ด นะคะ อันนั้นก็เปรียบเหมือนเครื่องแทนพระองค์เลยค่ะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง การมอบให้ตราดก็เหมือนเป็นการยืนยันว่าแบบตราดไม่เคยถูกลืมนะ ยังเป็นส่วนหนึ่งของสยามอยู่เสมอ เป็นขวัญกำลังใจ เป็นสัญลักษณ์ของการกลับคืนมาอย่างสมบูรณ์ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือทั้งการทูต การเสด็จมาด้วยพระองค์เองบ่อยๆ แล้วก็การมอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์แทนพระองค์ ทั้งหมดนี้มันรวมกันจนกลายเป็นความผูกพันที่แน่นแฟ้นมากๆ
ถูกต้องค่ะ
จนกลายมาเป็นงานวันตราดรำลึกทุกวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม แล้วก็ที่ชาวบ้านเรียกท่านว่าเสด็จพ่อรอห้าหรือเสด็จพ่อพระพุทธเจ้าหลวง
ใช่เลยค่ะ มันเป็นความรู้สึกจากใจจริง ๆ ซึ่งก็สอดคล้องกับที่พระองค์เคยรับสั่งไว้นะคะ ประมาณว่าเราคงจะเป็นเหมือนบิดาของเจ้าอะไรแบบนี้ค่ะ คือท่านไม่ได้แค่พูด แต่ท่านทำให้เห็นจริงๆ
ครับผม
จนเกิดเป็นความเชื่อมั่นที่ฝังลึกในใจคนตราด ที่มักจะพูดกันว่า ถ้าไม่มีเสด็จพ่อในวันนั้น ก็ไม่มีตราดในวันนี้ อันนี้คือสะท้อนความรู้สึกขอบคุณได้ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ
เป็นเรื่องราวที่ทำให้เห็นภาพความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกับคนในท้องถิ่นที่แบบจับต้องได้จริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องนโยบายจากส่วนกลางอย่างเดียว
ใช่ค่ะ มันคือการปฏิสัมพันธ์ที่สร้างความทรงจำร่วมกันจริง ๆ แล้วก็อาจจะเป็นแก่นที่เราได้จากการคุยกันวันนี้เลยนะคะ คือความผูกพันที่ชาวตราดมีต่อรอห้าเนี่ย มันมาจากบทบาทโดยตรงของพระองค์ท่าน ในการปกป้องแผ่นดินเกิดของพวกเขา ทั้งเรื่องการทูต แล้วก็ความเอาใจใส่ส่วนพระองค์ที่ชาวบ้านสัมผัสได้จริง ๆ
น่าสนใจมากครับ แล้วมีประเด็นอะไรที่เราน่าจะลองคิดต่อจากเรื่องนี้ได้อีกไหมครับ
อืม ก็น่าคิดต่อนะคะว่า การที่เราได้เรียนรู้เรื่องราวความผูกพันในระดับท้องถิ่นแบบนี้ อย่างกรณีของตราดเนี่ย มันอาจจะช่วยเปิดมุมมองให้เราเข้าใจประวัติศาสตร์ชาติ หรือเรื่องราวของบุคคลสำคัญในมิติที่มันกว้างขึ้น มีความเป็นมนุษย์มากขึ้นหรือเปล่า
หมายถึงการมองผ่านสายตาคนในพื้นที่เองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การมองผ่านประสบการณ์ความทรงจำของคนในพื้นที่นั้นๆ มันอาจจะทำให้ภาพประวัติศาสตร์ที่เราเคยรู้เนี่ย มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้น สมบูรณ์ขึ้นแล้วก็น่าจะยังมีเรื่องราวความผูกพันแบบนี้ซ่อนอยู่ในชุมชนอื่นๆ ทั่วประเทศอีกเยอะเลยนะคะ รอให้เราไปค้นพบไปเรียนรู้กันค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ ชวนให้กลับไปคิดต่อได้เยอะเลย ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้
ยินดีค่ะ